สวัสดีทุกคน วันนี้มา ที่วัดหลวงพ่อโอภาสี เขตบางมดแถวพระรามสองนะครับ นี่คือภายในวัด แต่รู้สึกจะร้อนๆหน่อยนะตอนเนี้ยเที่ยงแล้วจะพาชมภายในวัด นี่หลวงพ่อพระสังกัจจาย อันนี้คือ ที่ประดิษฐาน เอ่อโลงศพของหลวงพ่อโอภาสี ที่เขาเรียกตาม ทางภาษาถูกต้องเรียกอะไรไม่รู้นะครับ นี่คือพระ พระศรีวลี เห็นป่าไม่รู้แสงแดดมันเยอะมากเลยนะ แสงแดดเยอะมาก พระศรีวลี ตรงไปตรงนี้ก็จะเป็น รอบสระของ ที่นี่นะ กับมีพญานาคด้วย อันนี้รอบสระ ถ้าข้างในนี่ ผู้ชายเข้าได้นะ ผู้หญิงห้ามเข้า ที่ตรงนี้ ผู้หญิงห้ามเข้า นี่คือรอบรอบ รอบ รอบ เขาเรียกอะไรที่นี่ไม่รู้นะ แต่ข้างในเมื่อกี้เข้าไปแล้ว ลองไปดูในคลิปได้ อันนี้คือพระพรหมที่อยู่ด้านหลังของ องค์พ่อโอภาสี นี่คือพระพรหม นี่คือเสือ แต่ที่นี่แปลกนะ มีเสือทุกที่เลย ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อโอภาสี ถ้าคาด ถ้าคิดว่าให้คาดเดาน่าจะหลวงพ่อน่าจะเกิดวันเปิดปีขานมากกว่านะ คาดเดาผิดถูกไงขออภัยด้วย อันนี้ วิมาน วิมานพระศรีรัตนเมตไตร อืม นี่มาอีกแถบหนึ่ง อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละ อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยแหละ เพราะอันนี้ก็ นี่เขาบอกว่าสระน้ำพุหลวงปู่ ห้ามนำสัตว์น้ำทุกชนิดมาปล่อย มีธรรมะเป็นเพื่อนคอยเตือนใจ มีสติมั่นไว้ไม่หลงผิด มีปัญญารู้คิดจิตผ่องใส หลวงพ่อท่านกล่าวไว้นะ วางใจได้มันก็เบา ถือเอาไว้มันก็ทุกข์ อยาก อยากสุขอยากเบาก็ต้องรู้จักปล่อยวางนั่น รู้จักปล่อยวางนะ นี่คือ ที่ อีกที่หนึ่งนี่คือพระหลวงพ่อนะ มีพระแม่กวนอิม พระแม่กวนอิม หลวงพ่อ องค์ใหญ่ แล้วก็หลวงพ่อโอสีแบบท่านอน อันนี้น่าจะเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโอภาสีที่สิ้นเสียชีวิตไปแล้วนะ เป็นรูปปั้นขอกราบพัฒนาสาธุ สาธุ นี่ใหม่ใหญ่นะทุกคนใหญ่มากเดินถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวันก็จะร้อนหน่อย อันนี้ก็เป็น แถบหนึ่ง วันนี้คงพาดูไม่หมดเพราะมันร้อน นี่หลวงพ่อโอภาสีหรือเปล่าเนาะ ผาสุกวิหารอืม นี่ก็ใช่นี่ก็ผาสุกวิหารซ้ายขวา นี่ต้นโพใหญ่มาก อันนี้ต้นโพอันนี้ต้นโพใหญ่ ใหญ่มากตรงนี้ก็จะเป็นศาลพระเจ้าตากสินมหาราช ตรงนี้องค์ศาลพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินเข้าไป กราบไหว้ท่านสักหน่อยนะ ลูกขอประทานอนุญาตเผยแพร่เผยแผ่ องค์วัดองค์พ่อโอภาสีเพื่อให้สาธุชน มากราบไหว้เข้าวัดเข้าวาขอ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดประทานอนุญาตด้วยเถิด มีที่มีเซียมซีมี กองไว้ตีให้หน้าถวายท่านนะกองไว้ให้ท่านรู้ว่าเรามาแล้วอย่างเงี้ย ลูกขอ ถ่ายเพื่อไปให้สาธุชนมาเข้าวัดเข้าวาทำความดีแล้วก็มี มีคาถาองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะทุกคนไป ออกมา ต้นโพ ไปแถบนู้นน่าจะเป็นศาลเจ้าจีนเคยไปสองครั้งแล้วแต่วันนี้ไม่ไปนี่เป็น เหมือนที่โกงแต่ไม่ใช่แต่นี่เป็นพระพระพระพุทธเจ้าเนาะ ว่าจะถ้าเสาสูงนี่คือแบบที่โกงหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ลูกขอประทานอนุญาตทุกดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ นี่คือเห็นไฟมาทุกคน นี่คือ ที่ใครมากราบไหว้ก็จะมาถวายน้ำมัน เตาเนี้ยคือไม่เคยดับเลยนะใครมาก็จะถวายน้ำมัน ใครมาก็จะถวายน้ำมันเห็นไหมมีคนถวายน้ำมันอยู่ มีถวายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเตานี้ไม่เคยดับเลยนะ ครับ อืม ไม่เคยดับนะนี่ข้างล่างตรงนี้จะมีองค์ปู่ประดิษฐานองค์ปู่ฤาษีอยู่นะ ขอประทานอนุญาตนี่นี่นี่ ข้างล่างไม่เคยดับเลยนะ ใคร มาขอหงขอหวยขอความไม่นั่นนะท่านก็จะเผาน้ำมันไปประวัติท่านว่า ว่า ใครมีมีเศรษฐีคนหนึ่งมาถวายเงิน มาถวายเงินแล้วก็ท่านก็โยน โยนไอ้นี่โยนลงเข้ากองไฟไปแล้วไอ้เศรษฐีนั้นก็ตกใจทองเทิงเนี่ยตกใจพอกลับไปถึงบ้าน เงินทองที่เผาไปไปอยู่ที่บ้านหมดนั่นอาจจะเป็นที่ว่าการเผา กิเลส ผิดถูกขออภัยด้วยเด้อ วันนี้ก็อ่ามีแค่นี้นะ วันนี้มีแค่นี้นะวันนี้ก็จะมีแค่นี้แหละบายค่อยเจอกันใหม่